วิดีโอการสอนออนไลน์และ on demand นายณรงค์ศักดิ์กับกัน กลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนบางมดวิทยา ศรีสุขหวาดจวนอุปถัมภ์ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในหัวข้อ เทคนิคและวิธีการถ่ายทอดความรู้
ความหมายนะครับ ของการวางแผนสุขภาพนะครับการวางแผนพัฒนาสุขภาพของตนเองและความสำคัญของการวางแผนพัฒนาสุขภาพ นะครับ ความหมายนะครับ ในเรื่องของสุขภาพก็จะเป็นเรื่องของ ภาวะ ความสมบูรณ์แข็งแรงในร่างกายจิตใจสติปัญญารวมไปถึงการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุขภายใต้มิติทั้งสี่มิติ ก็ได้แก่มิติทางใจมิติทางสังคมนะครับ มิติทางปัญญาและก็มิติทางกายนะครับ มิติแรกนะครับก็คือมิติทางกายนะครับมิติทางกายก็หมายถึง มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับไม่เจ็บป่วยโดยไม่จำเป็นครับไม่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรครับเมื่อเจ็บป่วยแล้วสามารถที่จะฟื้นได้รวดเร็วแล้วก็เข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างสะดวก มิติ ทางใจนะครับหมายถึงการทำจิตใจให้มีความสุขไม่เครียดและรู้จักวิธีการจัดการกับความเครียดการจัดการกับความเครียดมีหลายวิธีนะครับเช่น การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวมีอิสระทางปัญญามีการ วางแผนในเรื่องของการ ออกกิจกรรมโรงเรียนก็แล้วแต่นะครับแต่ละคนผ่อนคลายความเครียดอาจจะมีการร้องเพลง ผ่อนคลายนะครับดูหนังบ้างฟังเพลงบ้างนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ย เกิด สภาวะการผ่อนคลายอ่ะ แต่ความเครียดของแต่ ทุกคนไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนต้องรู้จัก การผ่อนคลายความเครียด ก็ต้องเข้าตามตามของความมีความสุข ด้วย นะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยว ผมจะ มาแบ่งกิจกรรมสุขศึกษา ในบทเรียนแรก นะครับในเรื่องของ การวางแผนศึกษาต่อ
รูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในหัวข้อบรรยากาศในการเรียน
ครับ มีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องของการวางแผนสุขภาพครับ ของเธอเนี่ยมีการออกกำลังกายไหม ออกกำลังกายเนาะ นะครับ ออกกำลังกาย สม่ำเสมอไหม ไม่บางวันเนาะนะครับ ที่บ้านนะครับในครอบครัวมีการทำกิจกรรมร่วมกันไหมครับ ไม่ค่อยมีการทำกิจกรรมร่วมกันเนาะ ครับเช่น ไปออกกำลังกายก็ไม่มีอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคครับไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ สถิตพลมีแนว ความคิดในเรื่องของการวางแผนสุขภาพตนเองอย่างไรครับ อืม ครับ มีการ เอ่อ อยู่ ร่วมกันในครอบครัวเนี่ยมีการทำกิจกรรมร่วมกันไหม มีไหมครับ อย่างเช่นอะไรครับ ทานข้าวร่วมกันไหม อ๋อพี่ก็นั่งเรียนออนไลน์เธอก็นั่งเรียนออนไลน์อย่างเงี้ย อ๋อครับผมดีมากครับ
รูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในหัวข้อการวัดและประเมินผล การวัดและประเมินผลออนไลน์มีดังนี้ การเข้าเรียนออนไลน์ การทำใบงานและแบบฝึกหัดออนไลน์ การตอบคำถามในการเรียนออนไลน์ สื่อการเรียนการสอน On Demand ในหัวข้อ รูปแบบและวิธีการนำเสนอ วิธีการเข้าเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา มีดังนี้ ให้นักเรียนเข้ามาที่หน้าเว็บ บางมดวิทยา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และคลิกที่บทเรียนออนไลน์ ให้เลือกที่กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เมื่อนักเรียนเข้ามาสู่หน้าเว็บการเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเลื่อนลงมาด้านล่าง และลงทะเบียนเรียนหรือลงทะเบียนเช็คชื่อในระดับที่ตนเองเรียนอยู่ ในระบบเช็คชื่อจะเป็นระบบของ Google Form ให้นักเรียนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วให้นักเรียน กดส่ง จากนั้นข้อมูลของนักเรียนจะไปปรากฏบน Google Spreadsheet ของครูผู้สอนท่านนั้น จากนั้นให้นักเรียนเลื่อนลงมา ที่ครูผู้สอนที่ตนเองต้องการที่จะเรียน และเลือกรายวิชาที่นักเรียนต้องการเรียน เมื่อนักเรียนได้เข้ามาในหน้าเว็บที่นักเรียนได้เลือกวิชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเลื่อนลงมาด้านล่าง จะพบกับกลุ่มไลน์ที่แบ่งไว้ในแต่ละห้อง ให้นักเรียนสามารถติดต่อส่งงาน และสอบถามปัญหาในการเรียนออนไลน์กับครูผู้สอนได้ สื่อการสอนแบบ On Demand นักเรียนจะได้พบกับชั่วโมงการสอนพร้อมทั้งวันที่ที่นักเรียนต้องการเรียนรวมทั้งคำชี้แจง และนักเรียนจะได้พบกับ PowerPoint ในหน่วยการเรียนรู้นั้นๆ พร้อมทั้งคลิปวิดีโอการสอนของครูผู้สอนที่ลงไว้ในระบบของ YouTube ส่วนใบงานครูผู้สอนได้ลงไว้ในระบบของ พี ดี เอฟ ครับ สื่อการเรียนการสอน On Demand ในหัวข้อ เนื้อหาของสื่อการสอน เนื้อหาการเรียนรู้แบบ On Demand กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ได้ประยุกต์ใช้ของสำนักพิมพ์เอมพันธ์ ทั้ง PowerPoint และหนังสือที่นักเรียนได้รับแจกไป และนี่คือบางส่วนของเนื้อหาที่เรียนบน On Demand ครับ
ครับ สวัสดีครับ นักเรียนครับ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ของร่างกายนะครับ อวัยวะของร่างกายก็ จะประกอบไปด้วยหลายๆระบบนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนี้นะครับ มาดูเรื่องของสาระการเรียนรู้นะครับ สาระที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอวัยวะต่างๆของร่างกายชีวิตได้อย่างมีความสุข สุขยังไงนะครับ นะก็ประกอบไปด้วย การทำงานการทำงานของทั้งสิบระบบในร่างกายนี่แหละครับนักเรียน เรามาดูกันเลยนะครับว่าสิบระบบนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ ระบบประสาท ระบบประสาทก็จะประกอบไปด้วยสมอง <coughs> เส้นประสาทต่างๆนะครับ ระบบที่สองนะครับ ระบบหายใจ
การติดตามผลในหัวข้อ การติดตามการเข้าเรียนและติดตามภาระงานของผู้เรียน การติดตามการเข้าเรียนและติดตามภาระงานของผู้เรียนมีดังนี้ ตรวจเช็คการเข้าเรียนโดยการเช็คชื่อในชั่วโมงเรียนออนไลน์ หรือข้อมูลจาก Google Form ติดตามการเข้าเรียนจากกลุ่มไลน์ติดต่อนักเรียนโดยตรง หรือติดต่อผ่านครูที่ปรึกษา ติดตามภาระงานจากกลุ่มไลน์ติดต่อนักเรียนโดยตรง หรือติดต่อผ่านครูที่ปรึกษาเช่นเดียวกันครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม Presentation นี้ สวัสดีครับ